ใช่ไหม เริ่มจากผู้บริหารครับการพูดถึงแคมเปญวันนี้ว่าเป็นยังไง
ค่ะก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมงานแป้งของสีสู้มันนะคะ ให้ทุกวัน No มัน Day ของเรานะคะค่ะ
ความพิเศษเป็นยังไงบ้างกับสูตรใหม่
อะไรนะคะ
สูตรใหม่
อ๋อสูตรใหม่ค่ะแน่นอนพิเศษแน่นอนเพราะว่าเป็นสูตรที่เหมือนมีความ two in one นิดนึงค่ะเป็นสูตร Tomato Tone Up นะคะ นอกจากเนื้อแป้งจะมีสีชมพูนะคะช่วยbright up นะคะผิวให้ดูเหมือนสว่างขึ้นนะคะอมชมพูมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นไลโคปีนวิตามินซีนะคะ
แล้วของที่เหตุผลที่ทำไมถึงเลือกมาเป็น Face of sasi
ค่ะก็เราก็มี Face of sasi ต่อมานะคะจากตอนแรกที่มีน้องก้าวด้วยนะคะก็Face of sasi ในครั้งนี้ก็จะเป็น Loose Powder and Foundation นะคะก็น้องๆก็เป็นศิลปิน T-pop กลุ่มแรกนะคะที่มาเป็น Face of sasi ของเรานะคะก็รู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็น้องๆก็เป็นคนรุ่นใหม่น้องที่ represent ในเรื่องของ talented นะคะความหวังความฝันต่างๆค่ะก็คิดว่าวง PROXIE เนี่ย match กับแบรนด์ Believe ของ sasi มากๆด้วยนะคะแล้วน้องๆก็เป็นที่รักของ แฟนๆเยอะด้วย
คือจากร่วมงานปีที่แล้วจนปีนี้ก็ได้เป็น
ใช่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะ
ปีแล้วปีนี้มาเป็น Face
ใช่ค่ะใช่ค่ะร่วมงานกันเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็จะเป็นแบบอีเวนต์นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาเป็น Face of sasi เลยค่ะ
ให้แต่ละคนถ้าต้องเลือกใช้จะต้องใช้สูตรไหนที่เหมาะกับใบหน้าเราเริ่มจาก พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับผมก็สำหรับผมนะครับผมจะเลือกใช้เป็น sasi นะครับผม BB Perfect Powder นะครับเป็นสูตรเรียกได้ว่าทำให้ผิวเรียบเนียนนะครับเป็นแป้งผสมกับ BB นะครับผมทำให้แบบว่าคุมมันยาวนานทั้งวันแล้วก็ผิวใสเรียบเนียนผิวหล่อดูสวยดูดีทุกอย่างเลยครับ
ของผมจะเป็นsasi สูตร Sun Cool นะครับผมคือแน่นอนคือเหมาะกับทุกคนมากๆเลยโดยเฉพาะเวลาออกจากบ้านเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกันแดดด้วย SPF 35บวกๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาไปเนี่ยก็คือเย็นผิวเหมือนแบบติดแอร์ออกจากบ้านไปเลยครับผมเยี่ยมจริงๆนะ
สูตรของกรเป็นสีชมพูครับ เป็น All Day Fix Translucent Setting Powder ครับผม ก็จะเป็นแป้งที่เนื้อจะเป็นใสๆครับ ไม่รบกวนต่อสีของเมคอัพครับทาเพื่อเรียกว่า set เมคอัพเราเนี่ยให้อยู่เย็นจนถึงเย็นเลยครับ จนถึงแบบทั้งวันแล้วก็คุมมันแล้วก็ทำให้เบลอรูขุมขนได้ด้วย
ของผมเป็น Super Oil Control ครับผมอันนี้เหมาะสำหรับคนที่หน้ามันมากๆครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบว่าเป็นขรุขระเพราะเนื้อเขาละเอียดมากๆครับผมใช่ครับ แล้วก็มี Tomato Tone Up ด้วยครับ ตัวนี้ก็จะ up ผิวไปนะครับให้หน้าแบบอมชมพูแบบกระจ่างใสตลอดวันเลยครับ
ของผมก็เป็นPearly Glow นะครับผมก็คุมมันแล้วก็หน้าผ่องใสแล้วก็ของผมมีส่วนผสมของ shimmer นะครับที่ ทาแล้วมันจะ glow ครับผมคือเป็น sasi โซ นะครับผมซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่มีผิว ก็คนที่มีปัญหาผิวครับ ก็มีแป้ง ทารอยแดงได้ดีมาก ทารอยแดงได้ดีมาก
เราอย่างวันนี้เป็นไงบ้างกับอีเวนต์เปิดตัว
ก็วันนี้อบอุ่นค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะนะคะให้กับแฟนๆนะคะ แล้วก็ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะแคมเปญของ sasi กับน้องๆวง PROXIE นะคะ แล้วก็ติดตามแบรนด์ sasi เรื่อยๆไปด้วย
นอกจากมาเป็นเทรนด์แล้วก็ยังมีเพลงมาด้วย
ใช่ค่ะมีเพลงโฆษณาค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้
sasi No Monday ค่ะ ก็จริงๆก็ตอนที่ develop เพลงนี้หรือว่าตัวแคมเปญ No Monday ขึ้นมานะคะ ก็ค่อนข้างจะ challenge อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่าแฟนๆน่าจะชอบนะคะ เราพยายามจะ blend in ทุกอย่างในดูมีความเกียร์บอกนะคะ
อย่างพี่การเป็นไงบ้างกับเพลงนี้ มันมีท่าเต้นด้วยในนี้
เพลงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้ว catchy แล้วก็วนอยู่ใน loop หัวผมนานมากครับแล้วก็แบบซาซีซาซีแป้งฟองอะไรผมรู้สึกว่าเป็นโน้ตที่มันแบบน่ารักมากๆแล้วก็เหมือนในเนื้อเพลงนะครับก็คืออธิบายผมเรียกว่าสรรพคุณของตัวแป้ง sasi นะครับผมว่ามีดียังไงทำไมทุกคนถึงต้องใช้และอยากจะชวนทุกคนเนี่ยนอกจากใช้แป้ง sasi นะครับผมในราคาที่ดีแล้วนะครับก็ทำ challenge กับพวกเราได้นะครับถ้าเต้นก็มีความแบบน่ารักหรือว่าใครจะ create สไตล์ไหนแบบน่ารักน่ารักก็อย่าลืมอุดหนุน sasi แป้งฟองสีสู้มันให้ทุกวัน No Monday ด้วยครับ
เพราะอย่างหลายคนกังวลเรื่องท่าเต้น
อ๋อ
เราจะสอนอีกทีไหมว่ามันก็ต้องยังไงบ้าง
ที่ออกลีเต้นคล่องดูคล่องสุด
ท่าเต้นน่ะยังไง
อ๋อถ้าเต้นที่จริงมันง่ายครับเพราะมันซ้ำเยอะอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะเต้นให้ดูนิดนึงนะครับจะเป็นซาซีซาซีเป็นฟองกินสู่มันให้ทุกวัน No Monday วันนี้ครับแต่ถ้าอยากดูเต็มเนี่ยเดี๋ยวคุณรอจากพี่ชายผมได้เลยพี่ชายผมทางขวามือสุด
อ๋อยังไงยังไง
เขาเป็นนักสอนท่าเต้นนะครับผม
อ๋อ
ใช่
สอนไปบ้างแล้วบนเวทีครับ
สอนไปบ้างแล้วบนเวทีครับผมก็อาจจะต้องให้ทุกคนแบบไปซ้อมเพิ่มอะไรเพราะว่าเพลงอาจจะมี speed เร็วนิดนึงเพราะให้มันเป็นความแบบมีความ active เข้ากับแบบว่าตัวแบบเขาเรียกสโลแกนของ sasi เขาบอกว่าแบบว่าเหมือนกับวัยรุ่นยุคใหม่ครับผมที่มีความแบบกระตือรือร้นมีคนที่แบบมีความมุ่งมั่นสร้างความมั่นใจที่จะทำความฝันฉะนั้นตัวเพลงก็ต้องมีความแบบสนุกสนานต้องมีความแบบปลุกใจให้เรารู้สึกแบบอยากออกไปใช้ชีวิต แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆด้วยแป้ง sasi สู้มัน No Monday ครับ
สุดท้ายสุดท้ายก่อนตัดสินแล้วก็แผนในอนาคตการตลาดเป็นไงครับ
ค่ะ จริงๆ รอลุ้นกับกิจกรรมดีๆกับทาง PROXIE ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามแคมเปญจาก sasi ด้วยนะคะ ก็ทุกปีเรามีปล่อยแคมเปญเรื่อยๆ แน่นอนนะคะ ก็ไงฝากแบรนด์ sasi ไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากแฮชแท็กแป้งป่องศิสู้มันนะคะ ให้ทุกวัน No Monday นะคะ ก็เป็นแป้งป่องนะคะ All Day Loose Powder ที่ราคา 39 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เข้าถึงง่ายค่ะหาซื้อได้แล้วค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว insert ก่อนครับอ่ะ
อ่ะยืนอันนี้ยืนหน้ากระดาษให้นิดนึง
ไม่ไม่ insert ครับ
หมายถึงว่าร้อนไหลจากตอนแรกก็แหละ เอ จะได้ต่ออีก15 ปีเนาะ